สวัสดีครับ Isuzu ยินดีต้อนรับครับผม
อืม
วันนี้เปิดตัวรุ่นใหม่ครับคุณลูกค้า
น่าสนใจ
คุณลูกค้ากำลังมองหารถรุ่นไหนอยู่ครับ
สี่ประตูเลยพี่
สี่ประตูเลยนะครับสี่ประตูผมแนะนำเป็นตัวท็อปตัวนี้เลยครับเป็น V-Cross 4x4 นะครับผมเป็นสีมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมตัวนี้สวยงามนะครับเครื่องยนต์3,000นะครับ
อันนี้เขาเรียกสีอะไรนะคะเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นสีส้มนามิบุกไมก้าครับเป็นสีมาใหม่เลยนะครับคุณลูกค้า
เฮ้ย
เป็นกระจังหน้าแบบใหม่ครับผมออกแบบดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามสะดุดตาครับผมชอบไหมครับคุณลูกค้า
ชอบค่ะ
ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับสามารถที่จะไปได้ทั้งครอบครัวแล้วนะครับผม
อืม อืม
นะครับผม ที่เปิดประตูครับดีไซน์ออกมาปลดล็อกที่ปุ่มนี้ได้เลยครับ
เฮ้ย เนี่ย เนี่ยเนี่ย
ประตูนะครับผมสามารถปลดล็อกประตูด้วยนิ้วสัมผัสนะครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าลองกดดูครับนี่ครับ
เฮ้ย
เบาะนะครับเป็นแบบ full max สามารถระบายความร้อนได้ดีมากเลยครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นหน้าจ้อแบบ
โอ
touch screen ครับผมสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ครับผมคุณลูกค้านะครับคุณลูกค้าครับตัวนี้จะเป็นแม็กแบบลายใหม่แล้วครับผมเป็นแม็กขนาด
อืม
18 นิ้วครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับผม
อืม
ให้ความนุ่มนวลและเกาะถนนดีเยี่ยมเลยครับผม ครับผม ครับผม คุณลูกค้าครับ ตัวนี้จะเป็นกระเบื้องที่เราเพิ่ง renovate มาใหม่ renovate มาใหม่แล้วคุณลูกค้า
โอ้โห
โชว์รูมของเราได้ renovate มาแล้วนะครับ
อื
1 ปีที่แล้วนะครับผม
ม
คุณลูกค้าสนใจจองรถไหมครับผม
อืมเฮ้ย
ไฟท้ายครับคุณลูกค้าไฟท้ายเราก็ได้ปรับเปลี่ยนโฉมใหม่มาครับคุณลูกค้าครับ ใช้บัตรประชาชนเพียงแค่ใบใช้บัตรประชาชนเพียงแค่ใบ ใช้บัตรประชาชนเพียงแค่ใบเดียวนะครับคุณลูกค้าสามารถจองรถได้นะครับกับเราครับใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวคุณลูกค้าไอ้ผู้ไหนครับคุณลูกค้าใช้บัตรประชาชน